แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เวลานี้เขาก็เอาไปปลูก
ใช่
เอาไปปลูกเอาไปให้ประชาชนด้วยหรือเปล่า
ไม่เขาเพาะอยู่ในนี้ไง
เนาะ อ่าฮะ
จะมีพื้นที่ให้ปลูกอยู่
พี่เวลาเดินระวังนะระวังจะเป็นจะลื่นนะ
ใช่
ไม่แต่ฝนไม่ตกมันค่อยยังชั่วไง
มันเขียวๆเออ
ถ้าฝนตก
ยายอย่าไปเดินริมหลายเด้อ
มันเป็นขี้ตะไคร่
อืม ต้องระวัง
เนี่ยเขาแบบว่าเขาเอามาปลูกของเขานี่เนี่ย
อืม
เวลายามตรงไหนตรงไหน
มันจะเป็นสกายวอล์กตรงนั้นอะ
อืม
ดูให้ทั่ว ส่งไปให้ไลน์พี่พรดู
<laughs>
ว่ามากับ
ไม่ก็พี่ก็ส่งไปในไลน์กลุ่มเขาก็เห็นละ
เออเออแล้วแต่เจ้า
ไม่รู้พี่ออนก็โทรหาใครไม่รู้ไลน์กลุ่ม พี่ได้ยินเสียงโทรเอ๊ะโทร
เรือนเพาะชำกล้าไม้
เพราะจำของเขา
เออ
มีสกายวอล์กให้แล้ว
โหที่ว่ากรมป่าไม้
ที่ว่ากล้าไปเดียวไปปลูกไง
อืม
ไปทำไม่เป็น
ไม่เดี๋ยวพอกินขากลับไม่เร็วแต่ว่าเราเลี้ยวเข้านี่ไปบ้านตาดได้เลยไม่เอาชุดมาเล่นน้ำตก
ก็แก้ผ้าไปสิไม่มีใครดูหรอก
เหรอ
ก็หลับตาป้าสุก็หลับตาไม่มีใครเห็น
ไม่หลับตาแล้วค่อยจะเดินเห็นน่ะ
ก็หลับหลับแอบแอบส่องส่องแอบแอบคำคำไปก็ไม่มีใครเห็นเราอ่ะเพราะเราไม่เห็นใครอ่ะ
เออ นี่ไง จุดที่เดินไปอ่ะที่หนูถ่ายไว้เนี่ย
อ่า
สวยนะ เนี่ยตรงเนี้ยจะเป็นโขดหินอ่ะผาหินอ่ะเดินเนี่ยลงไปเนี่ยจะเดินไปดูไหมเนี่ย
โอเค
แม่ไปแล้ว
เออบอยเจ้าไม่ไปอยู่แล้วแต่ว่าพี่ฝน
อืม <laughs>
ปวดขาแล้ว
สวย
อืม
ขอนั่งพัก
ขอนั่งพักไม่ให้ ถ้าซื้อน้ำให้
เดี๋ยวเข้าไปดู
ได้จะเว้น
Skal vi alle sammen have vand, eller hvad?
เยอะ เอาน้ำเหมือนกันหมดเลยเหรอใครจะกินน้ำอะไรอ่ะ น้ำโค้กน้ำแฟนต้าน้ำ สารพัดน้ำ
โอ้ยอย่าโอ้ยละ
มีน้ำไอ้นี่ด้วย M150 มีน้ำบอดี้กาแฟ
คุณยายกิน
Hvad vil de have?
ว่าเว้นดูกัน
Jeg ved, hvad jeg vil have.
ได้ค่ะ
Jeg skal have en vand.
โอเค
เออให้คุณยายกินมาดู
ไวตามิลใช่ไหมอ่ะ
ค่ะใช่แล้วจะมีขวด
ไวตามิลด้วยเหรอ
ใช่
ไวตามิลอ่ะ
เตอร์เลย มา
ใครจะเอาอะไรอีกป้าสุเอาอะไร ป้าสุเอาชาไหม
ไหน เอาโค้กมา
โค้ก โค้กมีโค้ก original
Hvad skal du have?
เว้น เอาดูสิ แล้วจ่ายเงินสดหรือจ่าย เป็นเงินสดก็ได้ใช่ไหมคะ มารับแล้วไปอบตนู่นหมามารับ มาที่นี่แขก
ไม่ใช่ดูบอกว่ายังดีนะมามีคนรู้
เออ
จักเลย รู้จักกันด้วยทักทายอย่างดี
เออ
แต่เมื่อกี้นี่นะ
มาดมกลิ่นเสร็จปั๊บกลับอ่ะฮะฮะ
ฝน ไม่ใช่นินทาแม่หรอกนะแม่ก็บ้านเขาหมากลัวก็หมดเมื่อกี้นี่หมาที่นี่ยังกลัว
เออ เออ
ขนาดให้ของกินมันยังหนีเลย
เงี้ยมันไม่มีอะไรกินลูก
แม่ไม่ได้กินอะไรเบิดแล้ว
มาขอ
เหมือน
เบิดแล้วลูกเบิดแล้ว แม่เบิดอาหารให้แล้ว
อืมฮะ
นะ ที่ว่าเดินมาน่ะแหละ ก็บอกว่าบุ้งมันเยอะ
เออกลัว เฮ้ยกลัวพูดแล้วขนลุกดูดิ แก๊สโอ้
ไม่แต่มันแบบว่ามันไม่หล่นตัวเราก็ยังชั่วแต่หล่นตัวเราเนี่ยมาไอ้พวกเนี้ยบุ้งล่า
อืม อืมเต็มอ้า
จะเกี่ยวให้ฝน
อืม
กับบุ้งล่าเนี่ยเวลานั้นเรามัน
โอ้โหขยเยอะหมดเลยป่ะ
โอ้ข้างยางมาหันรัดมานี่
โอ้ย นี่อีตอนก่อนเนี่ยที่ว่าเก็บมากอกน้ำ
ขายบ่ได้ เออ
ได้ไหม
บ่ได้ ยายตาป้าพี่มาขายดู โอ้ยขายไม่ได้
นี่ฝรั่งเปิด
ไปขอให้ไหม อันนี้ให้เลย
เปิดแล้วลูก
อ่ะ
แคนเกียหินลี่เลย
จ้าจ้ายินให้เลย ยินให้เลยได้บุญน้ำกันตัว เอาไม่สู้เทเลยเทแล้วอีก
เมีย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 
อ๋อเอาลูกอ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ
ยายต้องวางข้างๆนู้นข้างโขดหินเขาจะได้มีที่รอง ยายวางข้างโขดหินเขาจะได้มีที่รอง
เดี๋ยวไม่พี่
เออเออ
อ่ะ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 ลูกอ่ะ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 
อ่านั่นแหละ
โอ้ตายตายคอยเออได้แล้วได้ดิ
อืม
ขอบใจ เอากินลูกกิน
อืมไปยายอย่างนั้นเหรอเขาจะได้ไม่ต้องตามเราแล้ว
ไปวัน ไปไม่ให้กินนะลูก
คนไหนขอแนะนำเลยนะคะ คนไหนที่มาช่วงหน้าเดือนกรกฎาถ้าคนไหนไม่ชอบหนอนบุ้งหรือหนอนที่มีขนนะคะ อันนี้โมนาไม่รู้จักเนาะไอตัวเนี้ยคือตัวอะไร แต่ นอกเหนือจากตัวเนี้ยไอหนอนที่มีขนน่ะเยอะมากเลยนะคะ คนไหนที่ไม่ชอบอย่าเพิ่งมาช่วงระยะนี้นะคะ เดือนนี้เดือนกรกฎาคมนะ ที่ป้าโมนามาทริปนี้หนอนเยอะมาก <laughs> ป้าโมนากรี๊ดตลอดทางนะคะ มันเยอะเดินจนแบบคือเดินย่องจนกลัวเหยียบมัน แล้วก็กลัวขนของมันนะคะ ขอแนะนำนะคะ คนไหนที่จะมาเดือนกรกฎา ถ้าไม่ชอบหนอนอย่ามาค่ะ ดูคลิปนี้ก็ดืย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 นะคะ